สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่กับ Roblox ใน map Jujutsu Shenanigans วันนี้ผมจะมาสอนเล่นทุกตัวเลยนะ ที่มันมีอยู่ตอนนี้ มันมี มีห้าตัวนะปัจจุบัน เราจะมาสอนเล่นทุกตัวเลย โอเค ไปดูกันเลยครับ ไปลงมา skill แรกมันเป็นการดูดแล้วก็เข้ามาเตะครับ
อันนี้รู้สึกว่ามันจะกดอะไรได้นะกด R
กดได้กดได้อันนึง เออให้มัน no cooldown ก่อน skill แรกนะครับ สามารถ กดใช้แล้วก็กดตัว R ได้นะครับ จะพุ่งเข้าไปเตะ ซึ่งตัว R ของโกโจเนี่ย มันจะเป็นการ warp นะ แต่ว่ามันจะกินค่าหลอดตรงนี้ เวลา warp มันจะกินค่าหลอดแปลงร่าง ดังนั้นก็ใช้ระวังระวังด้วย
ได้
เห็นไหมหลอดมันลด skill สองจะเป็นการปล่อยอากาศออกไป ประมาณนี้ ซึ่ง skill นี้สามารถใช้กับ skill R ได้เหมือนกันนะ กดกด skill สองแล้วกด R แบบเร็วๆนะ นี่ skill สองสามารถใช้ร่วมกับ skill แรกได้ด้วย ด้วยการกด skill หนึ่งกด R เอ้ยไม่ใช่ เอาใหม่ กดหนึ่งกดสองแล้วก็กด R นี่จะเป็นประมาณนี้ ประมาณนะ ส่วน skill สาม skill สามจะเป็นการต่อย combo นะ นี่ไง skill นี้ส่วนใหญ่เขาจะเอาไว้ปิดฉากไม่ก็เปิดนะ ส่วน skill สี่นะครับ จะเป็นการเตะสองรอบ ประมาณนี้
ใครจ่ายใครจ่ายค่าค่าจ้างให้ผมได้บ้างเนี่ยค่าจ้างให้มันเป็นกระสอบทรายเนี่ย
ไม่จ่ายครับ ไม่จ่ายครับผมตัดคลิปให้คุณไปไม่จ่ายไม่จ่าย ต่อไปนะครับ จะเป็น ulti ของโกโจนะครับ skill แรกนะครับ จะเป็นสีฟ้า นี่นะแป๊บนึง นี่นะครับ โอ้จะตายแล้ว
ตายแล้วจะตายแล้วเฮ้ย
skill สองนะครับ จะเป็น อากาศสีแดง ซึ่ง skill นี้สามารถกด R ได้นะ ถ้ากดกดแล้วก็กด R แล้ว R มันจะกลับมา Black Flash skill นี้มันโคตรแค่เลยครับสู้ ส่วน skill สามนะครับมุราสกิ
ถ้า skill นี้สามารถใช้ใช้ตอนที่เป็นแนะนำได้ด้วยนะ ใช้แยกได้แต่ว่าเงื่อนไขคือต้องเลือดน้อยก่อนศัตรูต้องเลือดน้อยก่อน
ส่วน skill สี่นะฮะ โยยเทงไข่
領域領域展開。無量空処。
บูริโอคือจบ skill นี้จะทำให้ศัตรูตกได้นะ
กลางนะ
เขาจะทำอะไรไม่ได้เลย
กลางนะ
ส่วน skill นี้ส่วนใหญ่เขาจะตุยเอาไปตุยกัน
มันชื่ออะไรนะ
พรมแดนไร้เขตครับ
หรือในภาษาญี่ปุ่นก็คือพรมแดนไร้ม่านใช่ไหมถ้าแปลตรงตัว
ใช่ใช่ มี skill พิเศษนะครับ ในร่าง ulti ก็คือถ้าเราใช้ skill skill แรกใส่ตัวละครที่มันเลือดน้อยๆนะฮะนี่ มันก็จะค้างอย่างนี้ให้เราปล่อยสีแดงออกไปมันก็จะกลายเป็นมุราสกิยักษ์ ตัวต่อไปนะครับ เป็นยูจิพระเอกของ เรานั่นเอง skill แรกจะเป็นการ combo ต่อยรัวๆนะ ส่วนใหญ่เอาไว้เปิด combo มันก็สามารถ combo ต่อได้ด้วยเพราะมันจะไม่กระเด็นนะขี้โกงมาก มันใช้ได้สองแบบนะครับ skill แรก อย่างนี้ก็ได้ ถ้ากระโดดใช้มันจะเป็นการกระโดดเตะ ส่วน skill สองมันจะจับทุ่ม นี่ skill สองก็ใช้ได้สองแบบนะ กระโดดใช้ได้เหมือนกัน ส่วน skill สามนะครับเป็น Black Flash นะฮะ ซึ่งต้องกดสองรอบกดให้ถูกจังหวะมันจะเป็นอย่างนี้ นี่ไงเปรียวจ้า skill
ก็
สี่เป็น skill counter นะอ่ะตีผมที เอาเอาใหม่ไม่ทัน นี่ประมาณนี้ นี่นะฮะ
แต่ละสุกุนะ
เปิดล่าง
มันจะมีมันจะมีแบบเออเป็นเป็นเขาเรียกอะไรนะจันเหรอ เป็นรอยสักอะไรสักอย่างบนหน้าด้วยอะ
ฮะอ๋อใช่ใช่เราเป็นสุคุนะไงนี่ไง เฮ้ยคุณคุณไม่มีสิทธิ์เปิด
เปิดทำให้ไม่กดไปกด
คุณคุณไม่มีสิทธิ์เปิด สุคุนะนะครับเวลาแปลงร่างจะตีปกติเป็นใบมีดนะที่โกง ใบมีดจะสามารถทำลายข้าวของได้ด้วย
ขอตีหน่อย
เฮ้ย เฮ้ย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 อยู่ในการรีวิวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรีวิวก่อนงั้นเรารีวิวก่อนมาโหระกาก็ได้ไม่เป็นไร โอเค skill แรกนะครับ จะเป็นการ ปล่อยใบมีดออกไปเรื่อยๆนะครับ skill นี้สามารถกระโดดใช้ได้ด้วยถ้ากระโดดใช้จะเป็นแบบนี้ นี่ ส่วน skill สองนะครับจะเป็น จะเป็นธนูไฟนะฮะ โคตรเท่ skill สามจะเป็นการ จับปลาขึ้นแล้วก็ทุ่มลงมา
ごめん、天ない。
อ้าวผมผมลอยผมลอย skill สี่แน่นอนครับ โยย
อาราสมอาราสมซ่อนฟัน มันจะโดน damage ไปเรื่อยๆนะเลยนะจนกว่าอาณาเขตมันจะหมด
ใช่
อันนี้มันแบบแบบนี้มันมันตายได้เลยป่ะ
ตายได้เลยถ้าไม่กดบล็อกอ่ะ ส่วน skill พิเศษซูโคนะนะ กด นี่จะเป็นอย่างนี้ฟุบ นี่อย่างนี้ครับ เป็นท่าผ่าโลกนะฮะ
ใช้ใช้ยากอยู่นะในสถานการณ์จริงอ่ะสถานการณ์จริงนี่ใช้ยากอยู่นะ
นี่อย่างนี้ชึบฟิว อ้าว
โอเคเมาละการตาย
แล้วก็ขาขึ้น เมื่อกี้ผมแบบทำ take เดียวได้เลยนะครับโคตรตึงอ่ะ ผมไม่ได้ตัดคลิปออกเลย
อืมแต่เมื่อกี้เอ็มบอกว่าเทคที่ห้า
อ่าโอเคตัวต่อไปนะครับเป็นฮาคารินั่นเองนะ skill แรกนะครับจะเป็นการปาเหรียญออกไป ซึ่ง skill skill แรกนี่ใช้ได้สองแบบนะครับถ้าใช้ร่วมกับ skill สองจะเป็นอย่างนี้ นี่ นี่ เอา stun รัวๆได้ปก skill สามนะฮะ
อื้อหือ
ใช้พลังไสยเวทแล้วก็ต่อยออกไป
กระเด็น
ส่วน skill สี่เนี่ยจะใช้ประตูรถไฟผลักออกไปแล้วก็ไปเตะซ้ำอีกทีนะ ส่วน skill R เป็นการเคาน์เตอร์นะตีเรามาที นี่ประมาณนี้ การกด ulti จะเป็นการการในเขตเลยนะ เฮ้ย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 จังกดก่อน อ๋อ skill หนึ่งฮะต้องใช้ skill หนึ่ง skill หนึ่งอย่าไปการสุ่ม ใช่ตัวนี้มันเดินผ่านไปได้ ถ้ามันเดินผ่านไปได้เราก็จะได้อาณาเขตเอ้ยเราก็จะแจ็คพอตนะ แต่ว่ามันยังเดินเข้ามาไม่ได้เลย
นี่คือ
ยังมันเดินเข้ามาได้แล้วทุกคน เออ นี่พอมันเดินเข้ามาได้เราก็จะแปลงร่างเลย skill แรกนะ ตุ้ม ตัวแรกเป็นการต่อยรัวๆส่วน skill สอง
ที่โกงมากถ้ามันเปิด ulti ได้อะ
มันจะจับลากแล้วก็ปานะฮะ skill สามจะเป็นการวิ่งแล้วก็ต่อยรัวๆนะ นี่ ส่วน skill สี่ เป็นการงัดขึ้นข้างบนแล้วก็เตะลงมา เหมือนประมาณสุคุนะ โอเคนะฮะตัวต่อไป เมงูมิของเรานั่นเอง skill แรกนะกระต่าย skill นี้มัน มันแค่แบบว่าสกิดสกิดนะ สามารถบล็อกได้ skill ที่สองนะครับตัวเอกเป็นการเรียกนกสายฟ้าออกมา
อืมโนคิโดริ
skill นี้สามารถ skill นี้สามารถกดตัว R ได้นะ ถ้ากด R มันจะลากตัวเราไปด้วย
ตอนนี้ผมไม่รู้เป็นอะไร
skill สามนะครับ กบจะเรียกกบมาดึง แล้วก็สามารถต่อ combo ต่อได้
อันนี้ใช้ได้สอง อันนี้ใช้ได้สองแบบปะกบอ่ะ
ใช่ ถ้าเรากด skill สามแล้วก็ skill สองแบบเร็วๆ มันจะเปลี่ยนรูปแบบ มันจะกลายเป็นกบบิน ใช้ได้อีกแบบนึงด้วยนะ ถ้ากด ถ้ากดสามสองแล้วก็กดสองต่ออีกทีหนึ่งจะเป็นเอาเอาแป๊บนึงค้างค้าง นี่ประมาณนี้ เห็นทันไหมวะ
เออเอาเราไปครับ
โน่นก็เป็นนี้ เออ
ออก ออก
skill สี่นะครับ เรียกหมาเอามา
อันนี้ต้องกดตีเองป่ะ
ใช่ หมานี่เราถ้าเรากด skill สี่รอบมันจะไปข่วนข่วนได้สามครั้งนะ ครั้งที่สามจะเป็นการกัด ส่วนตัว R จะเป็นการมุดดินนะ skill แรกจะเป็นการเรียกช้างยักษ์ออกมานะ
บาแก้ว
ไม่ใช่แล้ว skill สองนะครับ เรียกงูยักษ์ออกมา
อันนี้โอริจิมารุ หน้าหน้างูอย่างว่องแววเลย
งูจะทำให้ติดพิษด้วยนะ ติดพิษแป๊บหนึ่ง skill สาม เอาค้างค้างค้าง อ๋อประมาณนี้ skill สี่มาฮุระกะ บูรูเบะยูรายูรา
อันนี้ตัวขัดง่ายอยู่นะมโหฬารกามันโดน มันเคยโดนผมขัดไปประมาณสามรอบติดอ่ะ
เฮ้ยเพื่อน เพื่อนผมเข้ามา เพื่อนผมเข้ามาระหว่างที่ผมรีวิว เก็บ skill แรกนะ
มโหฬารกา
มันจะเป็นการจับทูบ
หน้ามองหน้าโคตรมีเลยมโหฬารกา
ทำไง skill สองนะ มันจะเป็น จับแล้วก็เหวี่ยง หรือถ้าไม่มีศัตรูมันก็จะจับหินด้านล่างนะแล้วก็เหวี่ยงใส่ศัตรู skill สามกดได้สองแบบนะ ถ้ากดปกติมันจะเป็นอย่างนี้ แต่ถ้ากดค้างแล้วกดถูกจัง
อันนี้ถ้าเผาโลกอะ
ไม่ใช่ แต่ถ้ากดค้างแล้วกดถูกจังหวะมันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง แป๊บนึง เออแป๊บนึง นี่จะเป็นประมาณนี้
โอ้มัม
ประมาณนี้ครับ นี่
ดูคนในเซิร์ฟตอนนี้ดิ
skill สี่ของมโหรกามันมีสามแบบนะครับ ซึ่งแบบแบบแรก
โอ้มันมีเยอะจังวะ
ได้มีเยอะ แบบแรกจะเป็นอย่างนี้นะ ตอนนี้จะเป็นระยะไกลแล้วก็ล็อกเป้าด้วย ปุ๊บ มโหรากานะครับ เวลากดตัว R อ๋อเอาอีกแป๊บนึงนะ เวลากดตัว G นะมันจะเปลี่ยนโหมดได้นะ พอกด G เปลี่ยนโหมดแล้วให้กด R มันก็จะเปลี่ยนให้เรา แล้ว skill สี่ก็จะเปลี่ยนไปด้วย ส่วน skill นี้เป็นท่าท่าผ่าโลกนะ ปุ๊บ ปิ้ว เนี่ยครับแรงมากเลยครับ ส่วนอีกโหมดหนึ่ง เป็นโหมดป้องกันนะฮะ โหมดนี้ถ้าเราตีปกติ มันจะเป็นการป้องกันแทน มันสามารถกันได้ อ๋อ มโหรกาโดนเรียกมโหรกา ส่วน skill สี่ในโหมดนี้นะฮะ มันจะเป็นการ ลองกายลองลองตีลงมาสิ นี่นะฮะ ถ้าเรากดโดนแล้วมันเอาแล้วเขาตีพอดีจะเป็นการ ปรับตัวและก้าวข้ามขีดจำกัดได้ไม่ใช่ปรับตัวเฉย โอเคครับตัวสุดท้ายชื่อว่ามาฮิโตะ ก็คือสว่างมาฮิโตะนั่นเอง
ตัวนี้ถ้าใครรักก็รักไปเลยใครเกลียดก็เกลียดไปเลยซึ่งส่วนใหญ่ผมว่าน่าจะเกลียดกันมากกว่า
มันเกลียดกันสุดๆเลยแหละ มาฮิโตะ skill แรกนะครับ จะเป็นการเรียกค้อนออกมา ตีตุบตุบ skill นี้มีสองแบบนะฮะ เออกด no cooldown ให้หน่อย
อ่า no cooldown อ่ะ
นี่ skill แรกแบบปกตินะครับ skill skill แรกมีสองแบบนะ ถ้ากดกระโดดแล้วใช้มันจะเป็นอย่างนี้ ตุ่ม ประมาณนี้ครับ skill สองจะเป็นการเปลี่ยนมือให้เป็นปืนแล้วก็ยิงกระสุน นี้ skill สามใช้ได้สามแบบนะฮะ
โอ้โห
skill skill สามแบบแรก เอา แป๊บนึงผมค้างเอา นี่แบบแรก มันจะเป็น back flash นะ ถ้าแบบที่สองต้องกดสองรอบ
ทำไมรู้สึกว่ามึงมึงเป็นไงวะเพื่อนมึงเป็นจัง
ได้ปิงเอาใหม่เอาใหม่ back flash นะฮะ ส่วนแบบที่สามก็คือกดสามแล้วก็กด R ปิง ปิ้งมานี้ skill ที่สี่นะครับที่โกงมาก มันจะเรียกหนอนออกมาปุ๊บ
อ่า
เอาไว้หนีก็ได้ เอาไว้เข้าก็ได้ ว่าถ้าเราจะหนีก็ปล่อยไปไกลๆแล้วก็หนีได้เลยอะไรอย่างเงี้ย skill R มันจะมีสองแบบแบบมีดกับแบบลูกตุ้มนะอ้าวกดฮิ้วไม่ได้กดฆ่าตัวเองตายเลยนะ skill skill R แบบแรกฮะมันจะไม่เปลี่ยนอะไรแต่ว่าตอนพุ่งอ่ะตอนพุ่งจากที่มันจะพุ่งปกติมันจะเป็นการอย่างนี้แทนแต่มันจะพุ่งแล้วไปปัดอะซึ่งปัดส่วนแบบที่สองนะเป็นลูกตุ้มเลยฮะเวลากดพุ่งมันจะหมุนหมุน
เออมือบวมแบบมือบวม
skill นี้ปลดบล็อกได้ด้วยนะครับอ่าป้องกันให้ด้วยนะครับนี่นี่อ้าวมันปลดบล็อกไม่ได้ได้ไม่ใช่เหรอเอาใหม่
บล็อกได้แต่เหมือนถ้ามันถ้ามันโดนอะไรหลายๆทีมันจะบล็อกมันจะกาดแตก
อ๋อเออใช่มันปลดบล็อกได้นะ
แต่ถ้าโดนครั้งที่สามจะกาดแตกนะบล็อกแตก
อ่าโอเคต่อไป ulti มาฮิโตะ ulti มาฮิโตะนี่จะแปลกกว่าคนอื่นนะแบบกดธรรมดาไม่ได้มันต้องมีศัตรูด้วยเวลากดแล้วมันจะพุ่ง
เออเหมือนเมงูมิตอนตอนเปิดหัวลาการนั่นแหละใช่ไหม
ใช่ใช่แล้วกดแล้วมันจะพุ่งอย่างนี้นะต้องมีศัตรูด้วยไม่งั้นมันจะไม่เปิด ulti ให้พุ่ง
ซึ่งอันซึ่งบอกเลยว่ามาฮิโตะเป็นตัวที่อาณาเขตโกงชิบหายในแบบนี้
ใช่ skill แรกนะในการพุ่งเข้าไปแล้วก็เอามือไปแตะ skill แรกต้องใช้ใส่ศัตรูสองรอบนะรอบแรกมันจะไม่มีอะไรแต่ถ้ารอบสองใช้โดนแล้วก็คนที่โดนการันตีได้เลยว่าตายแน่นอนนะปุ๊บมันจะเป็นอย่างนี้แล้วเขาก็จะตัวแตก skill สอง ulti จะเป็นอย่างนี้ปุ๊บประมาณนี้นะส่วน skill สามก็กลางอาณาเขตนั่นเองเอาทำไมมันเป็น skill สี่วะเออเป็น skill สี่อะไรเขนดงจา
自閉円鈍化。
ในอาณาเขตนะถ้าเราเข้าใกล้ใครที่อยู่ในอาณาเขตแล้วหลอดสีขาวข้างตัวเขาหมดเขาจะตายทันทีโอ้นี่
ที่โกงชิบหาย
อืมที่โกงจริงนะตัวที่รีวิวไปทั้งหมดก็มีแค่สี่ตัวนะครับส่วนมาฮิโตะเขายังทำไม่เสร็จนะยังไม่ปล่อยให้เล่นฟรีนะครับทีนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย <laughs> มโหฬารโลกมโหฬารตกตึกกันทุกคนบ๊ายบายครับ